สวัสดีครับท่านที่รับชมนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเว้าเรื่องนะครับ เลี้ยงควายมือใหม่นะครับ ตอนนี้ก็คนก็กำลังนิยมนะครับ หรือว่าเป็นกระแสนะครับ บางทีก็หาความรู้กันนะครับ หาความรู้ใน YouTube นะครับ หาความรู้ก็ตระเวนไปแหน่สถานที่ต่างๆนะครับ มื้อนี้นะครับ มื้อนี้วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ เด้อครับ จะสิ้นปีนะครับ เกือบสิ้นปีนะครับ มื้ออื่น สามสิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นมื้อ เป็นมื้อ อ่า สิ้นปี สองห้าหกสี่ นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ บัดทีนี้นะครับ คนที่ อ่า พอมีเงินนะครับ พอมีเงินก็อยากซื้อควายไว้นะครับ มีที่ มี มีที่มีทางนะครับ กำลังศึกษานะครับ มันก็จะมีแหล่งศึกษาคือ YouTube นะครับ YouTube แล้วก็ตามฟาร์มต่างๆ ตามคอกต่างๆที่มีชื่อเสียงนะครับ เบื้องต้นเลยก็น่าจะติดต่อนะครับ ติดต่อทางยูทูบเบอร์ดังๆนะครับ ทางค่ายควายดังๆนะครับ ผมก็เป็นจั่งซั้นนะครับ ผมก็เว้าให้ฟังนะครับ ผมก็เป็นจั่งซั้นอีหลีนะครับ ผมอยากเลี้ยงควายนะ ผมเปิด YouTube เลยนะครับ แล้วก็ศึกษาจาก YouTube นะครับ แล้วก็วิ่งไปเลยนะครับ ไปฟาร์มใหญ่ๆ ฟาร์มก็บ่ใหญ่ดอกครับ ฟาร์มน้อยฟาร์มใหญ่นั่นล่ะครับ ไปเบิ่งฟาร์ม ไปเบิ่ง อั่น เขา อั่น ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเลี้ยงควายบ้านบ้านก็ไปนะครับ ไปเบิ่งควาย ฟาร์มควายเงินแสนเงินล้านก็ไปนะครับ ก็ ก็ ก็ตกผลึกออกมานี่ล่ะครับ ควายผมนะครับ สามสี่ตัวนะครับ แล้วมีควายผู้ตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้แรกแรกเนี่ยนะครับ ผมน่ะบ่ได้คิดว่าจะมาเลี้ยงให้มัน อ่า ให้มันหลายตัวปานนี้นะครับ เพราะว่าที่สวนผมน่ะมันมีหญ้านะครับ แล้วก็คนตัดหญ้าก็บ่ บ่ค่อยมีเวลามาตัดให้นะครับ ก็เลยว่าสิซื้อควายมากินหญ้านะครับ ซื้อควายมากินหญ้า มากำจัด อ่า ที่มันรกรกนะครับ ก็ซื้อมานะครับ ซื้อมาตัวละสองสามหมื่นสองตัวนะครับ เมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับ ควายน้อยสองสามตัวนะ ประมาณบ่โดนนะครับ บ่โดน บ่ถึงเดือนนะครับ เราก็มา คือมันเป็นเองครับ เรามีควายเราต้องศึกษาว่ามันเลี้ยงควายจั่งใดแม่นบ่ครับ เราไปค้นใน YouTube อีก ค้นไปค้นมาก็ได้ความรู้นะครับ ได้ความรู้ว่าควายเนี่ยมันกินส่ำกันนะครับ มันกินส่ำกันนะครับ แต่ว่าเวลาขายเนี่ย ควายเนื้อมันก็สิสี่ห้าหมื่นนะครับ ควายสายพัฒนาเนี่ยมัน มันแสนขึ้นนะครับ แสนขึ้นถึงล้านครับ แล้วก็มาคิดว่ามันเสียเวลานะครับ ก็เลยได้ขายออกนะครับ ขายออกนะครับ ขายออกแล้วก็ ก็ซื้อควายใหม่นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ที่ผมให้เบิ่งนะครับ ให้ว่าเป็นควาย เป็นควายงามก็ได้ครับ หรือสายพัฒนาก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ว่าสิเอิ้นไปนะครับ เพิ่นนิยมเอิ้นควายสายพัฒนาเพิ่นว่านะครับ ก็พัฒนากันไปก็ควายไทยนั่นล่ะครับ พัฒนาไปนะครับ เพราะว่ามันก็เอาพ่อดีดีดังดังมาใส่นะครับ ตัวนี้มัน มันพัฒนาจั่งใดนะครับ มันก็เป็นสายพันธุ์มันนะครับ คือจั่งตัวนี้ก็เป็นลูก อ่า สายของเงินอุทัยนะครับ เงินอุทัย ตัวนั้นเป็นโชกุนนะครับ ตัวนั้นก็เป็นเก้าเจริญนะครับ ตัวนั้นก็เป็นควายจากสุพรรณนะครับ ตัวผู้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ คือมันมีเหล่ามีกอนะครับ มีเหล่ามีกอที่มัน มันตัวใหญ่ มันสมบูรณ์ มันสวยนะครับ มีเหล่ามีกอนะ บ่ ซื้อแบบควายน้อยเตาะเอาะแตะแอะมานะครับ มันก็ได้ส่ำนั้นนะครับ สุดท้ายก็ สุดท้ายก็ได้ขายออกนะครับ บางทีเราก็ ก็ต้องลองผิดลองถูกนะครับ คือจั่งตัวนี้นะครับ ฟางตัวนี้เป็นหยังผมคือวาง วางทิ้งไว้จั่งซี้คือสิเฮ็ดมักง่ายแท้นะครับ ผมก็ มันแล้วแต่นะครับ เบิ่ง ผมเนี่ยเอาให้เป็นเต็ม เต็มตัวนี้แล้ว แต่นะ เต็มกระบะตัวนี้แล้วครับ ก็เคยเอาให้นะ มันช้านะครับ ทีนี้ก็เลยให้แบบนี้เบิ่งนะครับ ก็เป็นการทดลองนะครับ บางอย่างนะครับ คนที่แนะนำเราก็บ่ได้บอกไปทุก ทุกอย่างนะครับ อัน อันนี้ตัวผู้ เราต้องมาศึกษาเองนะครับ เราต้อง เราต้องฉลาดนะครับ เราต้องศึกษาค้นคว้าแล้วก็ฉลาดนะครับ ฉลาดจั่งใดครับ ควายมันตัวใหญ่นะครับ ถ้าไม่เท่าทันมันน่ะ มันเหยียบ มันเหยียบตีนนะครับ เอาเว้าตรงตรงนะครับ หรือว่ามัน อ่า มันซนนะครับ มันเฉี่ยวมันชน มัน มันก็บ่ได้เฉี่ยวดอกครับ มันบ่แม่นรถนะครับ คือมันบ่รู้ดอก มันก็เฮ็ดเล่นตามประสานะ แต่ควายผมน่ะมันเชื่องทุกตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามัน มันตัวใหญ่นะครับ นิสัยของควายเราต้องเข้าใจนะครับ คือมัน มันไปกับฝูงนะครับ แต่ถ้ามันหลงฝูงมันก็ มันก็สิ มันก็สิแล่นนำ แล่น แล่นนำฝูงนะ เราก็สิไป ให้มันรู้นะครับ ให้มันรู้คือหมานะครับ มันก็บ่ได้นะครับ มันต้องเข้าฝูงนะครับ บางทีมันก็ มันก็โบนะครับ อันนี้คือ คือ คือต้องฉลาดจั่งใด คือ คือก็ระวังนะครับ มันมีเชือกนะครับ มีเชือกบางทีมันเกี่ยวมันเกาะเราจั่งซี้นะ นะครับ มันตัวใหญ่นะครับ คือ คือต้องศึกษานะครับ ก็ต้องระมัดระวังต้องอยู่ห่างห่างมันก่อนนะครับ แต่ว่าเมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับ เข้าใจถึง อ่า พฤติกรรม ถึงนิสัย อ่า ถึง เอ่อ ถึง อ่า ความเป็นอยู่ของมันแล้วนะ อันนี้คือง่ายแล้วครับ เลี้ยงง่ายแล้วนะครับ ถามว่าสรุปแล้วมันง่าย มันยากหรือมันง่ายเลี้ยงควายนะครับ ถ้าคนที่มีใจรักนะครับก็ถือว่าง่ายนะครับ ถ้าคนบ่มีใจรักก็มันก็ยากนะครับ อะ ก็บ่ได้ยากบ่ได้ง่ายนะครับ คิดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ควายเนี่ย พวกนี้นะ มันแพงนะครับ เราก็ต้อง ถ้ามันเป็นโรคเป็นภัยมานะครับ เราก็คิดหลายแล้วนะครับ ถ้ามันตายมาเนี่ยเราก็เสียเงิน สูญเงินนะครับ เป็นแสนเป็นล้านก็ว่าไปนะครับ มันหลาย แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงเป็นนะนะครับ มีคนมีประสบการณ์ครับ เขาก็บอกว่ามันบ่ตายดอกนะครับ มันบ่ตายดอกถ้าบ่ฆ่านะครับ ควายนี่มันเป็น เป็น มันทนนะครับ มันทนนะครับ ยกเว้นแต่แต่นะครับ ชาวบ้านเลี้ยงกันนะครับ เลี้ยงให้มันอยู่กับขี้นะครับ ขี้ อ่า ท่วมนะครับ หล่มขี้ท่วมเป็นครึ่งขานะครับ อยู่กับขี้นอนอยู่กับขี้นะครับ มันก็เป็นโรคเป็นภัยนะครับ อันนี้เราก็เอาออกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาออกนะครับ เอาออกก็เอาไปใส่ต้นไม้ในสวนนะครับ ใส่ต้นไม้ในสวนนะครับ ก็มื้อละเล็กละน้อยนะครับ เพราะว่าผมเปิดช่อง YouTube นะครับ เพื่อที่จะมาศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมกันนั่นล่ะครับ ผมก็บ่ได้เก่งอิหยังนะครับ จะมีควายมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ศึกษาเรียนรู้ไปนำกัน ผมซื้อมาเนี่ย เลี้ยงเอาลูกนะครับ เลี้ยงเอาลูกนะครับ ถ้าราคาได้กันก็ขายก็แค่นั้นล่ะครับ บ่แม่นว่าสิมาซื้อ มันเป็นนายฮ้อยซื้อมาขายไปนะครับ ซื้อมาเลี้ยงนะครับ มันรู้นะครับ ซื้อมาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงเอาลูกนะครับ ควายพวกนี้นะครับ ถ้ามีบุญวาสนาสิได้ครอบครองมัน มันมาอีกนะครับ อย่าคิดว่า อย่าคิดว่า เอ่อ มีเงินแล้วสิซื้อได้นะครับ มันก็เกี่ยวกับ อั่น วาสนาบารมีของเราคือกันนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของโชกุนนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งได้ยี่สิบเดือนนะครับ ตัวนี้ก็สองปี สองปีกว่านะครับ ตัวนั้นก็ได้แค่ คือจั่งตัวนี้มัน มันมาสิบสี่เดือน ตัวนี้สามเดือน สิบเจ็ดเดือนนะครับ เป็นควายยังรุ่นรุ่นปีกว่าสองปีนะครับ ตัวนี้ก็สิบเจ็ดสิบแปดเดือนนะครับ ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามนะครับ มีคำถามหยังก็ถามผมได้นะครับ ผมก็จะมาศึกษาค้นคว้าให้เบิ่ง ให้ฟัง ให้ชมนะครับ ก็คือ ก็คือ อั่น คุยกันนะครับ คุยกันนะครับ มือใหม่ก็ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ จะคุยกันรู้เรื่องนะครับ แต่มือเก่าแล้วมัน ผมเคยไปคุยแล้วเพิ่นก็จักสิบอกหยัง ความรู้เพิ่นหลายนะครับ ความรู้เพิ่นหลายนะครับ กว่าเพิ่นสิเป็น อ่า เป็นมือเก่าแล้วเพิ่นมา เพิ่นมาไกลนะครับ มันก็บางทีก็คุยกันคนละภาษานะครับ แต่ถ้ามือใหม่ต่อมือใหม่คุยกันก็พอรู้เรื่องนะครับ ก็ยังบ่ไปไกลหลายนะครับ ถ้าไปนับกับเด็ก สมัยเด็กน้อยก็เคยเลี้ยงควายนะครับ เลี้ยงควาย พ่อผมก็เป็น อ่า เป็นคนเลี้ยงควายเลี้ยงวัวนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามช่อง YouTube อีสานบ้านเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ